สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็มาอะไรนะ เขาเรียกว่าทำการ how to ทิ้งนะครับ how to ทิ้งนะครับ <laughs> นะครับ renovate บ้านใหม่นะครับเออ renovate ห้องผมใหม่นะเออก็ตอนนี้โอ้โหของอันนี้คือผมจะเอาทิ้งหมดเลยนะเนี่ยหนังส่งหนังสือเรียนสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนก็จะเอาทิ้ง <laughs> จะเก็บไว้อะไรนักหนาก็ไม่รู้ คือเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้เอาออกมาใช้ไม่ได้มีความจำเป็นอะไร เก็บไว้แล้วก็รกอยู่ในห้องอยู่ตลอดเวลานะครับโอ้โหตอนนี้ห้องโล่งมากๆเลยนะครับโอ้โหห้องตอนนี้ผมโล่งมากๆเลยโอ้โหเนี่ยโอ้โหโล่งมาตั้งเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยนะครับโอ้โหอันนี้ก็หนังสือที่ผมเคยไปซื้อมาแล้วก็มาอ่านอ่านเนาะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็หนังสือคอมพิวเตอร์เนาะเนี่ยพวกเนี้ยนะครับผม โอ้โหหนังสือมีซงวงเซิร์ฟเวอร์อะไรด้วยนะฮะนะครับอือหือ Red ฮง Red Hat อะไรเนี้ยนะครับผมเขียน อ่าเขียนโปรแกรมก็มีนะเออครับเพื่อนๆครับ อ่ะเนี่ยครับโอ้โหซิดกงซิดโก้สมัครงานยังไงนะฮะ <laughs> อะไรนะใน อันนี้เคล็ดลับนะฮะการบริหารงานกฎหมายก็มีนะโอ้โหนะผมอันนี้ผมนักสะสมอะไรเนี่ยเยอะมากเลยนะครับณตอนนี้นะโอ้โหเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปขายเป็นหนังสือมือสองให้หมดเลยเนี่ยนั่นดิกชันนารีก็มีนะเพราะว่าตอนนี้นะครับยุคนี้ก็ ทุกอย่างมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดแล้วใช่ไหมหนังสือแทบจะแบบว่าโอ้โหไม่มีความจำเป็น ท่านอื่นอาจจะชอบในการอ่านหนังสือแต่ผมแต่ผมเอ่อท่องอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะตอนนี้นะยุคเดี๋ยวนี้ข่าวสารข้อมูลต่างๆฐานข้อมูลห้องสมุดใหญ่ที่สุดก็คือก็คือ Google เนาะแบบว่าสามารถหาอ่านได้นะครับผมหาอ่านได้นะครับเออนะครับโอ้โหหลักภาษาอังกฤษนะครับ TOEIC TOEFL ผมมีหมดนะเนี่ยเออ TOEIC TOEFL อย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะโอ้โหเรียนหนังสือเรียนหนักมากนะจะเรียนอะไรเยอะแยะเรียนก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ <laughs> นี่นะอันนี้ก็ในหมวดของอ่าลงทุนนะเออเมื่อก่อนนี่ก็บ้าในการดูหุ้นลงทุนมีหมด <laughs> อันนี้อ่าอะไรนะ The Intelligent Investor ก็มีนะเบนจามินเกแฮมโอ้โหเนี่ยหนังสือตำราหนามากเดี๋ยวเอาไปขายครับไปขาย <laughs> ไปขายอันนี้เล่นหุ้นของหน้าตาลุงคนนี้ก็ผมก็ไม่รู้จักนะผม ร้อยเล่ห์กลเอ่อเจ้ามือหุ้น <laughs> นะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปขายอืมแล้วก็เล่นหุ้นอะไรเนี่ยเออเล่นหุ้นระบบ คุณก็รวยได้เล่นหุ้นเป็นระบบคุณก็รวยได้นะฮะเล่นหุ้นออนไลน์ไม่ยากมีหมดนะ <laughs> มีลุงอะไรนะลุงนิเวศนะดรนิเวศด้วยนะครับตีแตกด้วยมีตีตีแตกด้วยนะ <laughs> ไอ้เงินสี่ด้านอ้าวทุกคนต้องมีนะอ่านหนังสืออ่านพวกการเงินอะไรเงี้ยต้องมีเงินสี่ด้านแต่ผมก็เอาไปขายไปไปขายมือสองเพื่อให้ไปแชร์ให้คนอื่นได้แบบว่าได้อ่านเนาะเออนะครับแล้วก็ ถูกๆอ่าคัมภีร์หุ้นแล้วก็มีนะคัมภีร์หุ้นมีสองเวอร์ชันด้วยนะอันนี้ก็เบนจามินเกรแฮมนะฮะนักลงทุนระดับโลกนะครับที่เป็นตำนานอะไรอย่างเงี้ยนะเอออันนี้ก็ อ่าอะไรนะฟิชเชอร์อะไรนะฟิลิปฟิชเชอร์อะไรนะนะครับผมนะครับแล้วก็มี คนนี้อะไรนะ ดรนิเวศอ่ะปีเตอร์ลินส์อ่าปีเตอร์ลินส์ก็มีนะเออปีเตอร์ลินส์ผมมีสองเล่มนะเออแล้วก็พ่อรวยสอนลูกอีกก็มีนะเออก็ได้แนวคิดดีอยู่นะครับผมอ่ะเป็น best seller อะไรด้วยในตำนานนะครับผมแต่แต่ผมห้องมันมันรกไงมันรกผมก็เลยต้องขายนะเออนะครับอ่ะมาดูสำรวจดูอ่ะอันนี้ก็อะไรเนี่ย how to ทิ้งผม อันนี้เมื่อก่อนผมเป็นเด็กบ้านนอกไงเมื่อก่อนอ่ะ เป็นเด็กบ้านนอกแล้วบอกว่าเฮ้ย หลงหลงกรุงเทพไงก็ต้องซื้อแผนที่ดูดิดูผมซื้อแผนที่แผนที่กรุงเทพนะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆครับโอ้โหซื้อมากางอย่างนี้เลยนะอือหือ มากางอย่างนี้เลยนะเมื่อก่อนนี่โอ้โหบ้านนอกบ้านนอกอะที่แบบว่าเข้าบ้านนอกเข้ากรุงไงผมแบบว่าไม่รู้ว่าว่าพื้นที่โซนไหนเป็นตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยซื้อแผนที่อย่างเงี้ยโอ้โห <laughs> มากางเลยนะกางบางทีอ่ะผมเขานึกว่าผมเป็นชาวต่างชาติเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนหลายหลายสิบปีก่อนละเนี่ยเนี่ยโอ้โหมีนะฮะเนี่ยเอามากางอย่างนี้เลยนะแผนที่แผนที่กรุงเทพนะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ Google Map นะฮะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะไปขายให้หมด <laughs> ไปขาย อ่าขายมันจะมีร้านขายรับขายมือสองอยู่เดี๋ยวเผื่ออ่ะใครที่อยากอยากได้แต่ผมไม่รู้จะไปส่งให้ใครไงผมก็เลยบอกว่าเออเอาเอาไปอันนี้ดีกว่านะครับนี่หนังสือมันก็มีคุณค่าของมันแหละนะครับผมแต่ผมก็มันรกห้องไงเรื่องของเรื่องอ่ะประเด็นมันรกห้องมากเลยตอนนี้เนาะโอ้ไม่มีที่ไม่มีที่นอนแล้วไม่ <laughs> นะครับโอ้โหตรงนี้ โอ้โห นะฮะ